สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตเสื้อไหมพรมคริสต์มาสเข้ามาใหม่แล้วค่ะพี่ๆ ราคาตัวละ 150 บาท 150 บาทงานใหม่ๆ สวยๆ 2 ตัว 300 บาทส่งให้คุณพี่ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่ๆท่านไหนรับชมหนูผ่านทาง YouTube นะคะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ หรือพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นพี่ๆโทรเข้ามาได้เลยนะ มีน้องๆทีมงานรอรับสายพี่ๆอยู่ค่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเข้ามาแล้วค่ะ มารับไป ให้ลูกๆหลานๆใส่ หรือจะรับไปใส่เองในธีมของบริษัทธีมของงานเนาะตัวนี้อกได้ 42 ยืดสุดได้ 50 ค่ะ อก 42 ยืดสุดได้ 50 พี่ๆงานอลังการงานสร้างมากๆ พี่ๆฟังเสียงเอ้ยมีกระดิ่งด้วยของหนูก็มี ของหนูก็มี น่ารักมากๆเลยนี่ พี่ๆชอบตัวไหนพี่ๆก็แคปมาเลยนะคะ พี่ใหม่ก็ห่วงเล่นอยากเล่นด้วย นี่ พี่ๆฟังสิ ดังมากๆเลย งานสวยตื่นเต้นมากๆพี่ๆงานใหม่เลยสวยหนูชอบมากๆเลยอะตัวนี้อกได้ 50 ยืดสุดได้ 60 ยืดสุดได้ถึง 60 เลยนะพี่ๆนี่ ซื้อไปฝากแม่ๆใส่เป็นตรีมใส่เป็นครอบครัวของเราโอ้ยคุ้มสุดคุ้มเลยพี่ๆเพราะว่างานไหมพรมซื้อใหม่มือหนึ่ง ตามเทศกาลแบบเนี้ย 300 400 เป็นอย่างต่ำ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ยืดสุดได้ 46 อุ้ยตัวนี้นุ่มมากๆพี่ๆดูงานดิซานตาคลอสแจกของขวัญว้าว สีน้ำเงินผ้าแบบฟูๆนุ่มๆเลย 42 ยืดสุดได้ 46 เลยค่ะ ราคาตัวละ 150 บาทนะ ชอบตัวไหนแคปภาพทักมาเลยค่ะ แคปไม่เป็นพี่ๆโทรเข้ามาเลยนะ นี่ อ่ะ ตัวต่อไป โอ้โหไหมพรมถักตัวนี้อก 44 ยืดสุดได้ 50 ค่ะ อก 44 ยืดสุดได้ 50 เลยนะ งานกระดิ่งดังๆแบบนี้ โอ้โห พี่ใหม่ก็เล่นไม่หยุดเลยค่ะพี่ๆเขาชอบมากเลยค่ะเขย่าอยู่นั่นแหละนี่เห็นไหมอุ้ยเป็นงานกระดุมหน้านะพี่ๆตัวนี้ ผ้าสวยและใหม่มากพี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบ ผ้าหนาๆตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ตัวนี้สวยมากๆดูลายดูสีโอ้ยนี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 34 ยืดสุดได้ 38 มีหมวกแม่มดให้ด้วยเนี่ยพี่ๆดูดิหมวกยาวมากๆนี่ 34 ยืดสุดได้ 38 นะ น้องอะไรน้องกวางเรนเดียร์ใช่ไหมตัวนี้ นี่ เหมือนของหนูเลย น้องกวางเหมือนกัน แต่คนละสี ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก 48 ยืดสุดได้ 54 สีน้ำเงินสดใสสวยมาก สีน้ำเงินสดสวยๆเลยพี่ๆ snowman ใส่สร้อยคอทองคำจิบเบียร์ใต้ต้นมะพร้าว มันเข้ากันเนาะ แล้วติดไฟคริสต์มาสทั่วทั้งต้นเลย แทนที่จะเป็นต้นอะไรนะ ที่เขาแต่งธีมคริสต์มาสอะพี่ๆสวยแล้วผ้าดีใหม่มากๆ พี่ๆท่านไหนที่รอเสื้อไหมพรมคริสต์มาสมาค่ะ รวมในคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้แล้ว 40 48 ยืดสุดได้ 54 ค่ะ ตัวต่อไป 44 ยืดสุดได้ 52 ตัวนี้เป็นสีแดง อุ้ยแดงเขียว อุ้ยอันนี้มีตุ้งติ้งตุ้งติ้งด้วย เนี่ย น้องวัวใส่หมวก งานปักงานละเอียดมากๆ พี่ๆดูดิ งานละเอียดสุดๆ และใหม่มากๆ เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ แล้วรีบนำมาอัปเดตให้เลยค่ะ ตัวต่อไป 40 ยืดสุดได้ 46 ค่ะ ตัวนี้ อก 40 ยืดสุดได้ 46 ตัวนี้มีกระดิ่งไหมพี่ใหม่ อ๋อ มันกระดิ่งของหนู มันกระดิ่งตัวที่หนูใส่ หนูคิดว่าแต่ตัวนี้มีกระดิ่ง เขย่าใหญ่เลย <laughs> งานแต่งมุกด้านหน้าแล้วเป็นน้องกวาง ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป 38 ยืดสุดได้ 42 ค่ะ ว้าว สวยอะมีแต่ลายสวยๆเลยพี่ๆดูดี อันนี้เขาเรียกอะไร แพนกวินเนาะ
แม่นแล้ว
แพนกวินเล่นหิมะ 38 ยืดสุดได้ 42 ค่ะอะ ตัวต่อไปอู้สีแดงเข้มตัวนี้สวยมาก สีแดงเข้มตัวนี้สวยมาก 40 ยืดสุดได้ 50 ค่ะ 40 ยืดสุดได้ 50 สีแดงเข้มนะตัวนี้ สวยมากๆพี่ๆใส่ไปงานโรงเรียนหรือจะซื้อไปฝากลูกๆ ไปแสดงงานโรงเรียนเนาะพี่ๆเข้าตรีมเข้าชุดสุดๆ1 ปีมีครั้งเดียวใช้ให้คุ้มค่ะ ใส่ให้คุ้ม เปลี่ยนชั่วโมงละตัวไปเลย 46 ยืดสุดได้ 54 ค่ะอู้ยสีสวยมากๆ โอ้โหพี่ๆเนื้อสัมผัสพี่ๆดูอะในกล้องกับงานจริงคือเลิศเลยค่ะ เหมือนกันเป๊ะๆเลย สำเนาถูกต้องค่ะ นี่ ตัวนี้จะผ้าหนานิดนึงนะ ขอแจ้งพี่ๆไว้เลยค่ะ ตัวนี้จะผ้าหนานิดนึง 46 ยืดสุดได้ 54 ตัวต่อไป 42 ยืดสุดได้ 48 สีดำ สีดำ ตรงนี้จับได้นะ เล่นได้จมูกน้องกวางอ่ะหุย42 ยืดสุดได้ 48 ค่ะอะ ขออัปเดตรัวๆ เลิกตื่นเต้นละ เดี๋ยวพี่ๆจะได้รับชมกันไม่เยอะเนาะ 40 ยืดสุดได้ 48 ค่ะ 40 ยืดสุดได้ 48 เลยนะ อุ้ย อันนี้แต่งเป็นแบบเหมือนน้องแมวเนาะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ 40 ยืดสุดได้ 48 ค่ะ สีน้ำเงินตัวนี้ 42 ยืดสุดได้ 48 สีน้ำเงินจะอู้เข้ากันมากพี่ๆ อันนี้แต่งเป็นรูปน้องกวางนะเห็นไหม เป็นรูปน้องกวาง พี่ๆท่านไหนที่แบบไม่ชอบลวดลายเยอะๆ ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ มีแค่2สีแต่แบบเนื้องานคือดีเลิศเลย 42 ยืดสุดได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไป สีดำตัวนี้ 44 ยืดสุดได้ 46 ค่ะ 44 ยืดสุดได้ 46 เนี่ย งานเป็นลายด้านหน้านะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังไม่มีลายค่ะ เป็นสีดำพื้นๆเลย ตัวต่อไป อู้ตัวนี้อลังการมากๆเลย พี่ๆดูดิ ต้นคริสต์มาสก็มา แต่งไฟให้ด้วย ด้านหลัง ดูดิพี่ๆ46 ยืดสุดได้ 54 ค่ะ ตัวนี้ 46 ยืดสุดได้ 54 เลยนะ นี่ กระดูก เอ้ากระดิ่งทางไหน กระดิ่งทางนู้น หนูก็เขย่าอยู่นั่นแหละ ตัวต่อไปมาเอามาพี่ใหม่เร็วๆ 50 ยืดสุดได้ 58 ค่ะพี่ๆ อันนี้มีกระดิ่ง เห็นหรือเปล่า เนี่ย พี่ๆเดินไป นี่ เดินไป เดินเข้างานไป โอ้โห เลิศเลยค่ะ 50 ยืดสุดได้ 58 นะ ตัวต่อไป 36 ยืดสุดได้ 44 ค่ะ ตัวนี้ 36 ยืดสุดได้ 44 ซานต้าขี่ม้ายูนิคอร์น อ้าว มันใช่เปล่าเนี่ย <laughs> ซานต้าขี่ม้ายูนิคอร์น ด้านหน้านะ ด้านหลังค่ะ 36 ยืดสุดได้ 44 นะ ตัวต่อไปสีน้ำเงินเข้มตัวนี้ 40 ยืดสุดได้ 44 ค่ะ 40 ยืดสุดได้ 44 อุ๊ยน้องกวางน่ารักจัง วิบวับวิบวับเชียว โอ้โห ที่พี่ท่านไหนที่ไม่ชอบลวดลายเยอะๆ ตัวนี้สวยมากๆพี่ๆเนื้อผ้าใหม่มากๆเลย 40 ยืดสุดได้ 44 นะ ตัวต่อไป 40 ยืดสุดได้ 44 โอ้โห อันนี้ขาอะไร เขาเรียกขาใครคะเนี่ย <laughs> ขาใครคะ มีกระดิ่งด้วย โอ้งานแน่นงานเลิศมากๆพี่ๆ ลายไม่มีตก สีไม่มีเพี้ยนเลยค่ะ 40 ยืดสุดได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป โอ้ย หยิบตัวไหนก็สวยมากๆอ่ะ ไม่อยากจะวางสักตัวอยากจะอัปเดตให้ชมได้แบบ เห็นเนื้องานเห็นเนื้อผ้าเนาะ40 ยืดสุดได้ 50 ค่ะตัวนี้ ตัวนี้ 40 ยืดสุดได้ 50 เลยนะ นี่พี่ๆดูเนื้องานใกล้ๆ อันนี้ตัวอะไร อันนี้คุกกี้รันใช่ไหม เกมที่ฮิตฮิตช่วงนั้น โอ้พี่ๆ หนูจะบอกว่าเล่นจนโทรศัพท์ค้างเลย แม่บ่น <laughs> แม่บ่นหนักเลยช่วงนั้น คุกกี้รันมาแรง 42 ยืดสุดได้ 52 ค่ะ ว้าว งานแต่งแบบเลิศๆงานแต่งด้านหน้าแบบเลิศๆสามารถจับได้นะนี่นี่นี่จับได้พี่ๆเนี่ย ดูดิ ดู ด้านหลังเป็นสีกรมพื้นๆค่ะ ไม่มีลวดลาย 42 ยืดสุดได้ 52 อันนี้ 38 ยืดสุดได้ 48 อุ้ยน่ารัก งานกระดุมงานซิป เอาน้องเป็นงานกระดุมนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนฟูฟูนุ่มๆเลย นี่พี่ๆดูเนื้องานเนื้อผ้าใกล้ๆอะ 38 ยืดสุดได้ 48 ค่ะ นี่ตัวต่อไป 40 ยืดสุดได้ 48 ค่ะ อุ้ยมีแต่ตัวแบบสวยๆ แล้วเนื้อผ้าดีๆ ทั้งนั้นเลย ใส่แล้วไม่คันนะพี่ๆ หนูใส่อยู่เนี่ยไม่คันเลยนะมันเกาะผมหนูอีกแล้ว เนี่ย อันนี้น้องอะไร น้องแมว น้องแมว น้องแมวค่ะ น้องแมวมาตรีมคริสต์มาสเหมือนกันเห็นไหม สวยมาก 40 ยืดสุดได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไป 44 ยืดสุดได้ 54 ตัวนี้เป็นงานซิปด้านหน้านะคะ พี่ๆ ท่านไหนที่ไม่ชอบแบบใส่สวมหัวหรือกระดุม งานซิปเราก็มีมาอัปเดตให้นะพี่ๆ นี่ เห็นไหม44 ยืดสุดได้ 54 ค่ะ งานปักด้านล่างแน่น ๆ เลยน้องกวาง 5-6 ตัว กี่ตัวเนี่ย 6 ตัวค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้จะบอกว่าเป็นคนแกะป้ายเองกับมือ แล้วมีป้ายติดมาใหม่มากๆเลย 38 ยืดสุดได้ 44 ค่ะ 38 ยืดสุดได้ 44 ใส่ออกมาแล้วเห็นไหม มันเลิศมากๆ เนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้ พี่ๆ แค่ 150 บาท พี่ๆ จะต้องไปซื้อใหม่มือหนึ่งทำไม เพราะหนูทำการซักอบรีดให้แล้ว พี่ๆ คุ้มสุดคุ้มไปเลย อ๋อ ไหมพรมไม่ได้รีดค่ะ พูดผิด เคยตัว ไหมพรมซักอบมาแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อย ราคา 150 บาท 150 บาทค่ะ 32 ยืดสุดได้ 36 32 ยืดสุดได้ 36 อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย ซื้อไปฝากคุณลูกชายใส่สักหน่อยกันนะ ใหม่มากๆ พี่ๆ ตัวต่อไป 44 ยืดสุดได้ 50 ค่ะ 44 ยืดสุดได้ 50 งานกระดุมหน้านะ ตัวนี้เป็นงานกระดุมหน้านะคะ พี่ๆ นี่ นี่มันระวิบระวับ เนี่ยเห็นไหม เขาไม่ได้แต่งขาดเด้อพี่ๆ มันเป็นเขาแต่งมาให้มันสะท้อนแสงนะ ตัวนี้มันไม่ได้ขาดนะ <laughs> ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไปสีแดงวายตัวนี้ 50 ยืดสุดได้ 58 ค่ะ 50 ยืดสุดได้ 58 เสียงกระดิ่งอยู่ตรงไหน เสียงกระดิ่งอยู่ตรงนี้ พี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบมีเสียงกระดิ่งเสียงระฆัง มาค่ะมีหลายตัวเลย อ่ะด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป 44 ยืดสุดได้ 52 ค่ะ 44 ยืดสุดได้ 52 ค่ะอู้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ดอกไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เขาตกแต่งอยู่ในต้นคริสต์มาสอะพี่ๆ เออ ดูดิ ในตรีมคริสต์มาสเหมือนกันนะ 44 ยืดสุดได้ 52 ค่ะ ตัวต่อไป 40 ยืดสุดได้ 46 ค่ะ อุ๊ย อันนี้น่ารักมากๆเลย น้องนกฮูกตาโต น้องนกฮูกตาโต น่ารักมากนี่ เห็นไหม ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป 44 ยืดสุดได้ 54 อุ๊ย อะไรเนี่ย Merry Christmas ใช่ไหม เขาอ่าน Merry Christmas เปล่า อ้าว ใช่จริงๆด้วย เอาไม่ใช่ เออ ใช่นั่นแหละ เฮ้ยพี่ผ้านุ่มมาก งานคอวี 44 ยืดสุดได้ 54 อุ้ยผ้านุ่มจริงๆนะเนี่ย ตัวนี้นุ่มมากๆเลย นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะ ตัวต่อไปอ้วนลังการมาก ตัวนี้ 40 ยืดสุดได้ 48 ค่ะ 40 ยืดสุดได้ 48 นะพี่ๆดู น้องหมี ใส่เสื้อไหมพรมคริสต์มาสเหมือนกันเลย ด้านหน้า ด้านหลังนะ ตัวนี้จะยาวนิดนึงนะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบใส่แบบคลุมก้นใส่แบบยาวๆ ใส่เลกกิ้งสีดำด้านในนะ สวยมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไป 48 ยืดสุดได้ 64 งานตัวใหญ่ๆ เราก็มีมาอัปเดตให้นะ พี่ๆท่านไหนที่ไซส์ใหญ่ พี่ๆไม่ต้องกลัวว่าพี่ๆจะไม่มี ชุดคริสต์มาสใส่กับเขาเนาะ ในร้านมีเยอะเลยนะ พี่ๆขอภาพเพิ่มเติมหลังบ้าน พี่ๆแจ้งไซส์แจ้งอกได้เลย เดี๋ยวน้องๆทีมงานจะถ่ายให้พี่ๆชมนะ 48 ยืดสุดได้ 64 ค่ะตัวนี้ ตัวต่อไป 42 ยืดสุดได้ 52 อุ้ยตัวนี้ผ้านุ่มมากๆ ผ้านุ่มๆใส่สบายๆเลยตัวนี้พี่ๆดูดิ ดูงานด้านหน้านะ ด้านหลังไม่มีลวดลายค่ะ 42 ยืดสุดได้ 52 ค่ะ ตัวต่อไป 50 ยืดสุดได้ 56 ค่ะ 50 ยืดสุดได้ 56 อุ๊ย อะไรเนี่ย อ๋อ เราใส่เป็นคอเรา แล้วจะเป็นใส่ชุดแบบนี้ โอ้เขาแต่งมาแบบ โอ้โหเนาะคิดไม่ทันเลยนะเมื่อกี้ 50 ยืดสุดได้ 56 เลยค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ผ้านุ่มๆ ผ้าใหม่ๆเลยพี่ๆ ถ้าภาษาบ้านหนูเขาเรียกว่าสะออน เพราะว่าเห็นของใหม่ๆแล้วตื่นเต้นมากๆ สะออนงาน งานใหม่งานดีอ่ะ 44 ยืดสุดได้ 50 งาน อันนี้เป็นงานกระดุมผ่าหน้านะ เป็นงานกระดุมหน้านะ พี่ๆท่านไหนที่แบบชอบเป็นงานกระดุมก็มีหลายตัวเลยเด้นี่ พี่ๆดูงานดูเนื้องานเนื้อผ้า โอ้โห เทียบมือหนึ่งได้เลย อุ้ยอันนี้แต่งเป็นตัวอะไรนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ยเขาเรียกอะไร นึกไม่ออก 44 ยืดสุดได้ 50 นะ เดี๋ยวหนูไปนึกก่อนนะ หนูจะมาบอกพี่ๆก็แล้วกัน 40 ยืดสุดได้ 48 อู้ อันนี้จะเป็นซานตาคลอส ซานตาคลอสค่ะ เป็นตัวเราแล้วก็ใส่หมวกแดงๆ ที่เป็นหมวกจุกแหลมๆมา <laughs> นี่ 40 ยืดสุดได้ 48 ค่ะ ตัวนี้ตัวต่อไป 54 ยืดสุดได้ 62 ค่ะ 54 ยืดสุดได้ 62 พี่ๆ ชอบสีดำ ชอบสีแดง ชอบสีน้ำเงิน ชอบสีเขียว พี่ๆแจ้งได้เลยค่ะ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สีเขียวค่ะ นี่ สีเขียวค่ะ อ้าว ตัวต่อไปสีกรม อู้ตัวนี้สวยมาก พี่ๆอลังการเวอร์เลยนี่ น้องหมี โอ้โห ตกแต่งมาแบบพี่ๆมันพูดคำไหนก็ไม่ถูก บรรยายไม่ถูกเลยค่ะ มันสวยทุกตัวจริงๆ 50 ยืดสุดได้ 58 ค่ะ งานกระดุมหน้านะ อันนี้เป็นงานกระดุมหน้า อันนี้น่าจะติดผิดหรือเปล่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ 50 ยืดสุดได้ 58 นะ ตัวต่อไป 32 ยืดสุดได้ 36 ค่ะ สีเขียวก็มีทุกสีค่ะ พี่ๆชอบสีไหนพี่ๆแจ้งได้เลย 32 ยืดสุดได้ 36 อุ้ยน้องหมี พี่ๆซื้อไปฝากลูกๆใส่ก็ได้นะเนี่ย สวยมากๆ ตัวต่อไป 40 ยืดสุดได้ 44 อุ้ยดูดิ บอกแล้ว ซื้อใส่เป็นตรีมครอบครัว ในวันคริสต์มาสจัดปาร์ตี้อยู่ที่บ้านเล็กๆ ใส่แล้วถ่ายรูปออกมาคือแบบน่ารักสุดๆไปเลยค่ะพี่ๆ อ่ะ 40 ยืดสุดได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป 40 ยืดสุดได้ 46 อุ้ยสีเทา ตัวนี้เป็นสีเทาแบบละมุนละมุน สีเทาตัดกับขอบสีขาวลายขาวๆ ด้านหน้า ด้านหลัง อุ้ยตัวนี้ผ้าดีนะเนี่ย ตัวนี้ผ้าดีสุดๆเลย งานแบรนด์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าผ้าดีมากๆ ตัวต่อไป 56 ยืดสุดได้ 62 ค่ะ 56 ยืดสุดได้ 62 อุ้ยดูดิ คุกกี้รันเต็มตัวเลย <laughs> ด้านหน้า ด้านหลังไม่มีน้องโบด้วย เห็นไหม เป็นลูกอม เป็นอะไรประมาณนี้ พี่ๆเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> Coffee Coffee 38 ยืดสุดได้ 46 ค่ะ 38 ยืดสุดได้ 46 อุ้ยน้องหมีตัวใหญ่มาก น้องหมีตัวใหญ่มากๆเลย หนูรู้สึกว่าหนูตัวเล็กไปเลยพี่ๆ หยิบเสื้อไหมพรมชุดนี้ <laughs> หนูรู้สึกว่าหนูตัวเล็กมากๆเลย ตัวต่อไป 48 ยืดสุดได้ 58 ค่ะ ว้าว น้องหมา อันนี้น่าจะเป็นพันปัก ปักปัก 48 ยืดสุดได้ 58 นะ สีเขียวขาวตัวต่อไป 48 ยืดสุดได้ 54 ค่ะวู้อลังการมาก รูปดาวฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นสีขาวสลับสีแดง งานกระดุมหน้านะคะ ด้านหลังแต่งเป็นดาวเป็นเพชรระยิบระยับเลยนี่ 48 ยืดสุดได้ 54 ค่ะ ตัวต่อไปอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก ๆ เลย 34 ยืดสุดได้ 40 ค่ะ 34 ยืดสุดได้ 40 นะ น้องกวางใส่ผ้าพันคอ โอ้เข้าตรีมสุด ๆ ไปเลยน้องกวาง <laughs> ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ หน้าอยู่นี่ ก้นอยู่นี่ค่ะ <laughs> ตัวต่อไป 34 ยืดสุดได้ 38 อุ๊ย อันนี้พี่ๆ ดูดิ น้องมีกระดิ่งทอง อันนี้เขาเรียกกระดิ่งเนาะพี่ใหม่ <laughs> เนี่ย พี่ๆ ดูดิ ดูงานใกล้ๆ พี่ๆ มองดูงานใกล้ๆ เนื้อผ้าใกล้ๆ ได้เลย 34 ยืดสุดได้ 38 ค่ะ ปิดท้ายที่ตัวนี้ค่ะพี่ๆ ตัวนี้อก 40 ยืดสุดได้ 44 เดี๋ยวหนูมาอัปเดตให้ได้รับชมอีกนะคะพี่ๆ ปิดท้ายที่ตัวนี้ก่อนเนาะ เกิน 20 นาทีแล้วอัปโหลดยากมากๆเลยค่ะ 40 ยืดสุดได้ 44 อู้พี่ๆอ้าวหิมะตก อันนี้เป็นหิมะตกแบบอลังการมากๆ นี่ เต็มตัวเลยหิมะตก <laughs> หิมะตกใส่เอาแล้วค่ะในคลิปวิดีโอนี้หนูมาอัปเดตเสื้อคริสต์มาสไหมพรมให้พี่ๆได้รับชมแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ